เอาดีๆ กูเคยบังคับอะไรนุ่นได้ ทุกวันนี้มีกูมีแต่กูโดนไอ้นุ่นบังคับ กูเคยบังคับอะไรมันได้ กูเลี้ยงน้องกูเลี้ยงตามใจสุดๆกับนุ่นน่ะกูเลี้ยงตามใจสุดๆกูรักสุดๆอยากทำอะไรทำเลย รับไม่ได้หรอ รับไม่ได้หรอ รับความจริงไม่ได้หรอ เพราะตัวเองไม่ได้จิ้นทางนี้ รับความจริงไม่ได้หรอ กูฝากไว้เลยนะ อีตูนนะถ้าไลฟ์แล้วพูดถึงกูอีกนะ กูบอกก่อน กูพูดไว้เลยมึงได้รู้จักกูแน่ๆกูพูดเลยเพราะกูไม่เคยเอ่ยถึงอีตูนพลังใบสักครั้งเดียวไม่เคยกล่าวถึงไม่เคยเอ่ยถึงและไม่เคยรู้จัก มีแต่คนพูดว่ามึงไลฟ์ทั้งวันพูดพาดพิงนั่นนู่นนี่ทั้งวัน บอกว่าตัวเองรู้จริงอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ รู้จริงแค่ไหนอะ เคยมานั่งกินข้าวด้วยกันปะ เคยมานอนด้วยกันปะ เคยมาอยู่ด้วยกันปะ ถ้าไม่เคยก็หุบปาก แล้วไม่ต้องมาแช่งน้องกู ไม่ต้องมาเป็นห่วงนุ ไม่ต้องมายุ่ง ชอบไม่ชอบนุกูไม่สนใจกูรักนุมันน้องกู นุนี่โคตรน้องรักกูเลย นุ่นนี่น้องรักกูมาก แนทก็น้องรักกู เข้าใจนะ ไม่ต้องมาแช่ง คำสาปแช่งของมึงเนี่ยมึงดูเลยค่ะมึงดูเลยค่ะมึงดูค่ะว่าคนเขารักนุนุ่นเยอะขนาดไหนมึงดูค่ะ เคยฟังเพลงนี้ไหมสายตามันหลอกกันไม่ได้อะเคยฟังปะ กับคำสาปแช่งที่มึงสาปแช่งนุนุ่นอะ คืนกลับไป ถ้ามึงบอกว่าเดือนเดียวไม่รอดอะ มึงพูดว่าเนี่ยเอา เรื่องส่วนตัวออกมาพูด ไม่ต้องบอกหรอกเพราะเพราะว่ามึงไม่กล้าเอ่ยชื่อหรอกว่าแม่น้ำหนึ่งอะมึงไม่กล้าเอ่ยหรอกมึงบอกว่าคนเปหนักไม่ยกที่เปหนักบอกว่าเขาจิ้นกันเอาใจกู ตลก ตลกนี่รู้จักกับนุ่นไม่ถึงปี แต่เขารู้จักกันมาสามปี ว่าจะไม่ว่าจะไม่ โอเคนะ โอเคนะ ไม่พูดเยอะไม่นั่งพูดหลายคำแล้วก็สำหรับใครที่ดูไลฟ์หนูนะคะหนูเนี่ยปกติแล้วว่าทุกคนเห็นหนูไลฟ์หนูก็จะไม่ได้พูดคำหยาบอยู่แล้วนะแต่หนูจะพูดคำหยาบหรือหนูจะเรียกใครอีอะก็ต่อเมื่ออีสันดานนั่นอะ ทำอะไรกับหนู หรืออีสันดานนั่นเสือกหรือสารแนอะไรกับหนู หรือพูดยังไงกับหนูหรือมีพฤติกรรมยังไงกับหนูหนูถึงจะพูดไม่ดีใส่เพราะว่าไม่ต้องพูดว่าหนูเป็นผู้ดีค่ะหนูไม่ใช่ผู้ดีค่ะหนูคือสกอยหนูคือสถุนหนูคือคนตลาดล่างและหนูเป็นโรคประสาทหนูคือสกอยหนูคือสถุนหนูหนูคือคนตลาดล่างและหนูเป็นโรคประสาทนะจ๊ะที่รวยทุกวันนี้ได้ก็ทำมาหาแดกรวยขึ้นมาเป็นแม่ค้านี่แหละค่ะปากตลาดรวยขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รวย คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดค่ะไม่ได้เกิดมาในแบบ ราชราชราชนิกูลไม่ได้ตระกูลดีคุณพ่อคุณแม่สอนมาดีไม่จ้ะคือบ้านๆเลยนะจ๊ะบ้านๆเลยจริงๆพ่อแม่ก็สอนมาดีแต่ว่าไม่จำเองนะคะเพราะเป็นคนสถุนเป็นคนสถุนแบบนี้แต่เป็นคนสถุนที่มีตังก็เลยทำให้แบบว่าหลายๆคนก็เลยไม่ชอบเนาะจริงๆแล้วเป็นคนสถุนค่ะเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงค่ะแล้วก็จริงๆแล้วก็พูดเพราะมาตลอดไม่ได้ด่าใครมาเป็นพักหนึ่งแล้วแต่ขออนุญาตด่าอีตูนนะคะเพราะว่าไม่เคยพูดถึงมันเลยแต่เสือกพูดถึงกูโอเคไหม ไม่มีอะไรจะพูดนะขออนุญาตพาน้องๆไปช้อปปิ้งต่อก่อนนะคะ happy มีความสุขทานโอมากาเสะแบบหวานฉ่ำ หัวใจพองโต โอเคเนาะ บ๊ายบายนะ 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 พูดได้แค่ว่า ถ้าอะไรที่มึงบอกว่ามึงรู้จริงอะ งัดมาโชว์เลย อย่าดีแต่ปาก อย่าใจกากแล้วปากเก่ง ถ้ามีก็โชว์มาเลย โชว์มาเลย จบ จบ แล้วรอดูว่าเดือนหนึ่งที่มึงพูดอะ มันจะกลายเป็นสิบปีหรือเปล่ามึงรอดู มึงกับกูวัดกันได้เลยอีตูนใครจะแน่กว่าใครและใครจะอยู่นานกว่าใคร จบ โอเคเนาะ แม่หยุดทีบาย บายบายมึงบายเรารู้จักกันมาห้าปีฉันเป็นแบบนี้ไหมบายฉันถามไปแค่นี้ ฉันถามไปแค่นี้ แล้วไม่เคยรู้จักเลยอีเสนียดเนี่ยไม่เคยรู้จักเลย ถ้าเขาไม่แคปมาให้ดูถ้าเขาไม่มาเล่าถ้าคนในด้อมไม่มา บอกก็ไม่รู้จัก ฮัลโหล ฮัลโหลพี่เบิ้ลค่ะพี่เบิ้ลออกแบบเรือนหอให้หน่อยได้ไหมคะพี่เบิ้ล พี่เบิ้ลออกแบบเรือน หอให้หน่อยได้ไหมคะ พี่โอจองคิวแต่งหน้าเจ้าสาวแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวค่ะพี่โอ พี่โอค่ะพี่โอช่างแต่งหน้าแชมป์ประเทศไทยขอจองคิวแต่งหน้าเจ้าสาว แล้วก็เพื่อนเจ้าสาวค่ะพี่โอค่ะ โอเคนะคะพี่โอ แล้วก็เออหนูขอขออนุญาตตัดชุดใหม่เลยนะคะร้านตัดชุดที่สวยก็เป็นจิรเนตรเนาะแม่โอแนะนำก็ ก็ร้านจิรเนตรตัดชุดแต่งงานใหม่ไปเลยชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่กันแล้วก็ชุดชุดผู้ใหญ่ด้วยเพราะฉันเป็นผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่ง จบ เรียนเชิญนะคะ สี่พันเก้าร้อย คนถ้ามีงาน ยินดีถ้ามีงานให้เราน่ายินดีก็เรียนเชิญนะคะ นี่พูดไม่ถึงครึ่งยังจะตุยกันขนาดนี้กูบอกเลยว่ากูไม่อยากพูดถ้าพูดมันจะต้องมีคนดิ้นจะเป็นจะตายจะเป็นแบบนี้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 เห็นไหมเห็นไหมมันมีคนดิ้นอะ คนที่เขามีความสุขก็มีคนที่เขาดิ้นพร่านเขาก็มีเขาก็พร่านเลยอย่างเงี้ยเขาก็มีไง อันนี้ก็แบบว่า มารอดูกันว่าหนึ่งเดือนของอีตูนที่พูดเอาไว้กับอีพิรดา ที่เป็นตัวแทนของสามปี มันจะเป็นยังไง รอชม จบเจ้าไม่เล่าหรือโอเคนะอีตูนพลังใบ พูดถึงกูกูพูดถึงมึงคืนแล้ว โอเคนะกูตอบมึงเคลียร์นะ อะไรนะ ไม่ไม่มีพูดไปเรื่อยไปเปื่อยแหละทุกคน ไม่ต้องมาแช่งน้องกูด้วย มึงไม่ชอบนุแต่กูรัก มึงไม่รักน้องกูแต่กูรัก จบไหม จบนะแล้วกูอ่ะไม่ใช่พวกหิวแสงจะต้องมานั่งไลฟ์ทั้งวันเพื่อหายอดคนดูหาคนมาแบบว่าคอยอวยไม่ค่ะไม่จำเป็นจะต้องนั่งไลฟ์ทุกวันเพราะนานๆไลฟ์ทีคนดูก็ห้าพันกว่าไม่ได้นั่งไลฟ์ทุกวันแล้วคนดูสี่ห้าร้อย แล้วก็ต้องนั่งแซะคนนั้นคนนี้ก่อนคนดูถึงจะขึ้นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เนาะ ไม่ได้หิวแสงค่ะเพราะแดกมายิ่งกว่าอุลตร้าแมนอีกค่ะจะบอกเลยถ้ากูได้ปล่อยแสงนี่คือกูนี่ก็อุลตร้าแมนสองนี่แหละค่ะเพราะกูกินแสงมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วค่ะขี้ออกมาเป็นแสงแล้วค่ะแสงเลเซอร์ด้วยค่ะ โอเคไหม ใบ ใบมึงใจเย็นก่อน ใบมึงใจเย็นนะ ใครจะไปว่าใบฉันถามแค่นี้ หนูอ่ะ หนูพูดตลอดเลยนะหนูเคารพการตัดสินใจหนูให้เกียรติทุกคนไม่ว่าใคร ไม่ว่าใครจะ เป็นยังไงไม่ว่าใครจะจิ้นอะไรกับใครก็ตามแต่หนูพูดเสมอเลยว่าอย่าพาดพิงกันอย่าพาดพิงหรืออย่าทำอะไรให้บุคคลอื่นเสียหายคุณจะจิ้นกับใครจิ้นได้หมดเลยน้องก็ไม่ได้ซีเรียสหนูเองหนูก็หนูน้องก็ไม่ได้ซีเรียสหนูก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายอยู่แล้วเออ ถึงแม้เราจะรู้อะไรก็ตามเราก็ไม่เคยไปยุ่งไม่เคยไปก้าวก่ายเนาะเพราะฉะนั้นน่ะแต่การที่เราอะ อีตูนพลังใบค่ะอีตูนพลังใบนะคะพิมพ์เลยตูนพลังใบเดี๋ยวก็ขึ้นนะจ๊ะไลฟ์ทั้งวันไลฟ์ทั้งวันเขาว่าไลฟ์ทั้งวันไม่เคยไปดูเหมือนกันเขาเห็นว่าเห็นเขาว่าไลฟ์ทั้งวันพูดทั้งวันพูดเหมือนหวังดีแต่ก็ไม่เหมือนจะดีแต่ก็แซะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หนูไม่รู้นะแต่ไปอ่านมานะไปลองดูนะไปอ่านดูว่าคอมคนคอมเมนต์เป็นยังไง